สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์ครับ ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้ว ไม่ได้โอนมัดจำไม่ต้องโอนจองจัดส่งได้ทั่วไทย จะเป็นจัดไฟแนนซ์หรือว่าเงินสด วันนี้ 188,000 บาทนะครับคันนี้ จะไปส่งมอบอยู่ที่นะครับคันนี้ก็จะไปที่จันทบุรีนะครับ ตอนนี้ถึงที่เขาปักนะครับ ตอนนี้ว่าจะลงไปเส้นทางนี้เขาปักแล้วก็กบินบุรีแล้วเข้าไปเส้น
สระแก้ว
สระแก้วนะครับ แล้วก็จะยิงเข้าจันทบุรีเลยนะครับ วันนี้ไปสวัสดีน้องชายกับน้องสาวกันนะครับ จบเงินสดนะครับ 188,000 บาท กับ Mazda BT 4 ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ ไม่ได้โอนมัดจำไม่ได้โอนจองเดือนนี้นิพนธ์ออโต้คาร์เดี๋ยวพาไปส่งถึงหน้าบ้านครับ ไปกันเลยตอนนี้นะครับกำลังรอลูกค้ามาดูรถนะครับ ยังไม่ได้มาถึงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่แยกอำเภอสอยดาวนะครับ จังหวัด จันทบุรีนะครับเขา นี่เลยใกล้ๆนี่ครับ นี่ส่งมอบจริงครับ ถึงหน้าบ้านแน่นอนถึงที่ขนส่งเลยนะครับ ที่จังหวัดจันทบุรี วันนี้ออกจากการแจ้งย้ายเราก็พาน้องเข้ามาเข้าตรวจสภาพนะครับรถนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ไม่ต้องมัดจำไม่ต้องโอนจองจริงแท้แน่นอนจัดส่งถึงที่แน่นอนตอนนี้ก็อยู่ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรีนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ไปสัมภาษณ์น้องกันได้มัดจำไหมเดี๋ยวโอนจองไหมนะครับ โอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็จ่ายเงินแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าน้องชายนะครับ ไม่ได้มัดจำแม้แต่บาทเดียวไม่ได้โอนจองด้วยนะครับ แล้วเราก็มาส่งมอบนะครับ คันนี้ขายตามสภาพนะครับ Mazda BT 50 เกียร์ออโต้ 4 ประตูปี 2012 นะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยผ้าเบรกยางแม็กเรียบร้อยหมดนะครับ ทุกอย่าง แล้วก็ตำหนินะครับ ก็บอกน้องเขาไปแล้วมันจะมีอยู่ที่ 3-4 จุดนะครับ ก็คือกระจกด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือเราลดราคาคันนี้ลงมาให้ลูกค้า 30,000นะครับ 32,000 บาท ที่จริงเราขาย 220,000 บาท แต่น้องต่อรองเหลือ 188,000 บาทนะครับ ส่งถึงที่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า 220,000นะครับ จัดเต็มครับลูกค้าจัดเต็มให้เลยนะครับก็สวัสดีน้องเนี่ยครับมานะครับ เชิญหน่อยแป๊บนึงนะครับ วันนี้นะครับ
ครับ
ลูกค้านะครับ จ่ายเงินแล้ว อยู่ที่จันทบุรี
จันทบุรีครับ
แล้วก็อยากให้ลูกค้านะครับ น้องชายบอกทางช่องทางของ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์เนี่ยดูแบบไหนติดตามยังไง
ก็ Facebook ครับ
เพจ
เพจ นิพนธ์ออโต้คาร์
แต่อย่าไปโอนมัดจำนะ
อย่าไปโอนมัดจำครับของแท้ต้องไม่โอนมัดจำครับ
ครับ
เก็บเงินปลายทางอย่างเดียว
<laughs> แต่ก็คือต้อง add ไลน์คุย
ใช่ครับ ต้อง add ไลน์ส่วนตัวเน้นโทรดีกว่าครับ
วิดี เน้นโทรเท่านั้น นะครับ เน้นโทรคุยวิดีโอคอลนะครับ ระหว่างที่นั่งโอนกับน้องก็มีลูกค้าโทรมาบ่นว่า
โดนไปแล้ว
โดนไปแล้ว 20,000 30,000 หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่โอนมัดจำไป ถ้าบอกให้โอนมัดจำก่อน คุณเชื่อได้เลย 99% มิจฉาชีพแน่นอนนะครับ แต่ถ้าไม่อยากโดนหลอกนิพนธ์ออโต้คาร์จัดให้ครับ ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจอง แต่ต้องเน้นโทรแล้วก็วิดีโอคอล นะครับแล้วก็วันนี้เป็นไงบ้าง รถวันขายตามสภาพเป็นไง
ถูกใจครับ ถูกใจ ถูกใจ
เอากุญแจอยู่ไหนอ่ะ
<laughs>
กุญแจรถอ่ะ
พี่ไว้ในรถหรือเปล่า
ไม่นะอ๋ออยู่นี่
อ๋อ
นะครับ
ถืออยู่เมื่อกี้แม่จะ
อันนี้นะครับ ก็เอาป้ายออกก่อนให้ อันนี้เป็นนะครับ เดี๋ยวลูกค้าต้องไปใส่อันใหม่โอ้ยมันขาดออกตัวนี้
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมจะเข้าอันนี้
อันนี้มันหลุดนะไม่ได้นะเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนต่อ
มันปอกใหม่นะครับ
ใช่
ก็นะครับกุญแจ เป็นรีโมทนะครับเราสามารถนะครับ แล้วก็ Mazda นะครับที่ใครยังไม่ได้นะถ้าปลดล็อกแล้วนะครับถ้าเกิดว่ากดครั้งเดียวฝั่งนี้จะไม่ออกนะต้องกด double click นะครับออกปั๊บเลยนะครับ แล้วก็เราก็เก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่ อันนี้ผ้าไว้เช็ดรถเลย อันเนี้ย
โอเค
เออ
โอเคครับ
<laughs> อันนี้เอาผ้าไว้ให้ลูกค้าผืนหนึ่งนะครับ
สี่ประตู
สี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับเอาขวดน้ำเราไปน้ำไม่ต้องขวดน้ำไม่ต้องแถมนะครับ
เนี่ยแถมแล้วแถมน้ำ
แล้วก็นะครับสิ่งที่เราต้องแถมให้เอากุญแจไปก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับทีมงานหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นิพนธ์ออโต้คาร์ขาดไม่ได้กับพี่ธนยศนั่นคือน้ำปลาร้านะครับตัวนี้มอบให้1 ปีนะครับกิน1 ปีเลยนะครับ12 ขวด
ขอบคุณครับ
นี่ เอาไปที่ลงนะทำส้มตำกันเลยได้เลยนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่
แล้วก่อนได้กี่นาทีแล้ววันนี้ตาถ่ายคลิปแล้ว 3 นาทีนะครับวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็อยู่ที่จันทบุรีเดินทางมาตั้งแต่ตี
สาม
5นะครับตอนนี้ก็ 15 นาฬิกาไม่ใช่16 14 16 นาฬิกานะครับจะ4 โมงแล้ว บ่าย 3 โมงครึ่งนะครับตอนนี้ขนส่งปิดรับตังค์แล้วเราก็โอนเสร็จเรียบร้อยทัน ได้เลขทะเบียนเรียบร้อยนะครับก็คือโอ้ปิดไม่ได้
ข้างหน้าครับ
ป้ายทะเบียนนะครับ
ไปข้างหน้า
คันนี้นะครับเป็นจันทบุรีเรียบร้อยนะครับเราโอนให้เรียบร้อยก็คือพาน้องออกมาโอนให้เสร็จเรียบร้อย ถ้าส่งมอบจริงก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ8013นะครับก็เรียบร้อยหมดทุกอย่างเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ไฟตรงไฟตาเช็คตามที่น้องเข้า ตรวจขนส่งเลยนะครับโอนได้ปกติทุกอย่างนะครับถ้าโอนไม่ได้เรายินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ถ้าโอนรถบ่ได้นะครับผมขี่รถกลับบ้านแล้วแต่เนี่ย
<laughs>
<laughs> อันนี้คือโอนได้นะครับ วันนี้น้องฝากร้านให้หน่อยเป็นยังไงร้านเราเป็น
ก็บริการดีครับ คุยง่าย
เอายาวๆเลย
<laughs> ไม่รู้จะพูด
เอายาวเลยแนะนำไปเลยว่าเป็นยังไง
ไม่เก่ง <laughs> พูดไม่เก่งพูดไม่เก่ง
<laughs> อันนี้เจ้าของลงนะลงซื้อลำไยนะครับเนี่ยอยู่จันทบุรีนะครับ
<laughs> ครับ อันนี้พูดไม่ค่อยเก่งนี่
นะ
บริการดี ติดต่อได้ครับพี่นิพนธ์ออโต้คาร์ของจริงแค่นี้ไม่มีอีกแล้ว
นี่นะครับ นะครับไม่ต้องมาจำนะไม่ต้องโอนจองนะครับดูโทรอย่างเดียวนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอเดินทางกลับนะครับมหาสารคามแล้วครับสวัสดีครับค้าก็เดินทางกลับเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับขอให้ปลอดภัยนะครับสำหรับลูกค้าอยู่จันทบุรีนะครับสำนักงานขนส่งจันทบุรีแท้แน่นอนนิพนธ์ออโต้คาร์ลูกค้ากลับแล้วครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยครับ
<laughs> ไม่ต้องมาจำพี่ ครับ